สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะมา ตัดกิ่งของนกน้อยนำโชค สีเขียวนะคะ เอาต้นเขาไป ปักชำกิ่งนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์นะคะ เพราะต้นนี้เขาสูงสูงเกิน เกินไปแล้วนะคะ ก็คือ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆเข้า เขาก็จะ แห้งนะคะ แล้วก็ ไปเลยนะคะ เราจะต้องตัดแต่งเหมือนอย่างกับที่เราตัดแต่งต้นไม้ทำสาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งกันนะคะ ส่วนกิ่งที่เขายังมี นี่ค่ะ เขาจะมีไข่ต้นนี้ไข่ดกมากๆนะคะ ส่วนต้นนี้ไข่ไม่ค่อยมีนะคะบ้านไร่วังพยอมก็เลยตัดออกหมดนะคะ ส่วนต้นนี้ นกเขาไข่ดกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มีทุกกิ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ กิ่งนี้ก็มีสองสองลูกเลยนะคะ กิ่งนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดกมากๆเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีห้าหก ลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกิ่งที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดมานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัด อุ้ย ไม่เห็น ตัดเอาต้นที่เขามีไข่มาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองกิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดนะคะ ตัด เราจะตัดไม่ต้องยาวมากนะคะ อันนี้เราก็เด็ดใบออกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ตัดเฉียงเฉียงนิดนึงนะคะ ยางเขาก็จะออกมา ยางเขาจะออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ขาวเหลืองนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัด ใต้ข้อใต้ใบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาไปปักชำกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะตัดใต้คอแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ ข้อแล้วตัดก้านไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัดออกนะคะ ตัดสั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เขามีข้อที่รับ การแตกของรากได้เป็นพอนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีไข่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนดินของบ้านไร่วังพยอมก็เป็นดินที่บ้านไร่วังพยอมได้ผสมไว้ ครั้งที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ดินร่วนๆนะคะ เราก็จะใช้กิ่งของเขานะคะ ปักชำแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ตามสไตล์ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปักแบบนี้เลยนะคะ รดน้ำก็ ช่วงนี้ก็ สองวันรดครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแค่ให้ดินชุ่มๆนะคะ อย่าให้แฉะนะคะ ถ้าแฉะก็ กิ่งเขาจะเน่าหมดนะคะ ก็ตอนนี้ตรงนี้ ตอนที่ปักชำนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้า แฉะ เกินไปนะคะ เน่าหมดนะคะ เหมือนอย่างกับว่าทำอะไรก็คือแค่พอดีนะคะ ถ้าทำอะไรเกินไปมัก จะเกิดปัญหาทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าเรื่อง ใดทั้งนั้นเลยนะคะ กดให้แน่นๆนะคะ นี่ค่ะ กดต้องกดโคนให้แน่นๆนะคะ การปักชำกิ่ง ไม่ว่ากิ่งอะไรนะคะ ถ้าเป็นการปักชำขอให้กด ให้แน่นๆนะคะ ถ้าไม่แน่นคลอน ลมสามารถวิ่งผ่านได้นะคะ อากาศเข้าได้ รากไม่ติดนะคะ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่หัดปลูกนะคะ ที่อยากจะมาปลูกไม้มงคล ไว้ให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแก่ครอบครัว หรือว่า ในชีวิตวัยเกษียณนะคะ สามารถที่จะ ตัด ต้นไม้ อะไรก็ได้ มาปักชำนะคะ คลายเครียด คลายความเหงาที่เคยได้ทำงานทุกวันทุกวันมีเพื่อนฝูง พูดคุยเยอะแยะมากมายนะคะ แต่พอมาอยู่บ้าน ไม่ได้ทำอะไรก็เกิดความความเหงาความเครียด พาให้ ไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายตัวนะคะ ก็มาปักชำต้นไม้ ขยายพันธุ์ต้นไม้ปลูกผักก็ได้นะคะ ปลูกไม้มงคลก็ดี อยู่กับต้นไม้ อากาศจะบริสุทธิ์ สุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ปักชำนกน้อยเขียวเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดเลยได้ทั้งหมดเลยสิบเอ็ดกระถางนะคะ นกน้อยเขียวก็คือนกน้อยตัวจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ